ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Creativerse นั่นเองกับผม Agen K คนเดิมและคุณตาลสไลด์หนอนนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็ส่งคุณตาลสไลด์หนอนเขาขึ้นไปอยู่ ยังไซต์งานนั่นเอง เดี๋ยวผมจะตามเขาขึ้นไป
ที่พูดเป็นคนงานสับเป็นแรงงาน
อ่ามึงเป็นคนงานไง กูเป็นวิศวกร มึงเป็นคนงานนะมึงนะทำหน้าที่ก็ใส่ไปอะไรเงี้ย คือผมจะต้องบ่นนิดนึงกับคุณผู้ชมก่อนนะ เกมนี้คือ part นี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดกันนั่นเอง เพราะเราถ้าคุณผู้ชมเห็นเมื่อสองวันที่แล้วเนาะ วันสองวันที่แล้วนี่ ผมจะโพสต์อยู่คลิปนึงมั้ง แต่ตอนนี้ผมบล็อกไปละ เรื่องบั๊กนั่นเอง
บล็อกไปแล้วนะ
คือเกมเนี้ย Creativerse เนี่ย คือผมกับคุณตาลอ่ะ ตอนนี้คุณตาลเขาใช้โน้ตบุ๊กเขาเล่นนะครับ โน้ตบุ๊กแบบรุ่น รุ่น รุ่นเมื่อสี่ปีที่แล้ว ห้าปีที่แล้วอ่ะ เออ คือผมกับคุณตาลอะหมดค่าคอมแบบแบบโคตรแพงแล้วนะ แบบเป็นแสนแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
แต่กูเล่นเกมมึงไม่ได้ไอ้สัส
ใช่ คือเกมเนี้ยผมแบบใช้การ์ดจอแบบ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดหกศูนย์ มันก็ มันก็ไม่แรงมากใช่ไหม มันก็คือแบบสมัยนี้มันก็ไม่ได้แบบแรงแล้วอะ
กลาง
เออ กลางๆใช่ไหม ของตาล ของคุณตาลนะ ใช้อะไร
เก้าแปดศูนย์ทีไอ
เออ
ก็เล่นไม่ได้
คือ คือมัน มันเห็นเป็น มัน มันปกติมันจะเห็นเป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกให้ใส่หินนั่นเอง คือถ้าเป็นเปิด เปิดโหมด โหมดนี้มันเป็นโหมดบูปินนะครับ มันจะแบบเป็นบล็อกบล็อกให้ใส่นั่นเอง เดี๋ยวผมไปทำให้ดูเลยแล้วกัน มันจะมีแบบว่าโครงร่างหน้าตาพื้นฐานให้นะครับ เป็นอย่างนี้ พอผม ผมกด activate ปุ๊บ มันจะเป็นบล็อกขึ้นอย่างนี้ครับ คือเนี้ยมัน มัน มันเป็นปกติของมัน มันต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ ข้างบนเมื่อกี้ ตามหลักแล้วมันต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ อืม พอผม พอผมกับคุณตาลใช้คอมพิวเตอร์เล่นน่ะ ที่แบบหมดไปหลายแสนมากเลย แสนสาหัสเลย ปรากฏว่าแทนจะขึ้นบล็อกอย่างเมื่อกี้นะครับ พอผมกดวาง วางปุ๊บ มันไม่ขึ้นบล็อกครับ แต่คุณตาลเขามีโน้ตบุ๊กของเขานั่นแหละ เออ โน้ตบุ๊กเขานี่ใช้การ์ดจอรุ่นอะไรครับ
ห้าห้าศูนย์เอ็มครับรุ่นตั้งแต่สี่ปีห้าปีที่แล้ว
C ไอ จี ที เนาะ จี ที ห้าห้าศูนย์ เอ็ม
เออใช่เอ้ยอะไรห้าเออ จี ที ห้าห้าศูนย์เอ็ม
เออ นั่นแหละ
ลืมลืมลืมไม่ได้ใช้นานลืม
คือพอเขาใช้โน้ตบุ๊กกากๆนะครับเล่น มันเสือกขึ้นบล็อกให้เขาใส่ถูกนะครับ แต่ของผมอะกับคอมของเขาอะ คือการ์ดจออย่างดีเลย
ไม่คิดว่าอะไร
ไม่ขึ้นเหี้ยอะไรเลย คือแบบผมช่วยคุณตาลสร้างไม่ได้อะ
คือขอโทษที่ใช้คำหยาบครับโมโหครับโมโห
คือ คือ คืออะไรเนี่ยแบบ what the fuck
ทำคอมเป็นแสนก็เล่นเกมนี้ไม่ได้ครับ
เออ โคตรเหี้ยแบบความรู้สึกแบบ คือเนี่ยผมเป็น caster นะแบบบอกตรงๆว่า เหี้ยมาก เกมนี้เป็นอะไรที่แบบมึง มึงบั๊กได้เหี้ยมากแบบ คือเกมส่วนใหญ่นี่เขา
เหลือ
เขาจะมีปัญหาเรื่องอะไรนะ การ์ดจอไม่พอใช่ไหม การ์ดจอไม่พอเล่นเกมไม่ได้
ใช่
ไอ้เหี้ยนี่การ์ดจอดีเกินเล่นเกมไม่ได้
การจอดีเกินครับคุณภาพเหลือเหลือจนแบบมองไม่เห็น texture
ไอ้เหี้ย
ของการใส่บล็อกเลย
คือแล้ว แล้วผมส่งข้อความไปบอกทีมงานนะครับ เขาตอบมาได้แบบว่า อืม แก้ไขปัญหามากอ่ะ
เหมือนเหมือนประมาณว่าเหมือนประมาณว่าอะไรนะการ์ดจอคุณไม่พออะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม โอ้ผมนี่ยอมใจอะ
เดี๋ยวผมบอกหน้าใส่เข้าไปครับเก้าแปดศูนย์ Ti มันป้ามันไม่พอเหรอ
ไอ้เชี่ยแบบผมโคตรเซ็งอะเซ็งแบบว่า
ครับผม
คือจะช่วยคุณตาสร้างสร้างไม่ได้ก็ต้องก็ต้องให้เขาใช้โน้ตบุ๊กของเขาเล่นไปอะไรเงี้ย
คือโน้ตบุ๊กอ่ะตอนแรกมันก็ลื่นนะแต่พอเปิดไปประมาณสักสิบนาทีกระตุกละ
แล้วผมช่วยเขาใส่บล็อกไม่ได้เลยมันไม่ขึ้นบล็อกแบบให้ให้ใส่ของเลย
ตอนนี้นี่เดินอยู่ไม่รู้จะล่วงเหวตอนไหน
โคตรจะเซ็งอะ โอเคครับวันนี้ก็ คงยังไม่พาลงไปสำรวจใน ใน layer ต่างๆเหมือนที่คุยใน part ที่แล้วนะครับวันนี้ก็ ปล่อยคุณตาลเขาอยู่บนไซต์งานก่อสร้างเขาต่อไปเพราะเขาอยากได้เกาะลอยฟ้าสกายเปียก็จัดให้ คุณก็สร้างไป
ครับ
วันนี้ผมจะ
น่าพูดเลย
<laughs> ไม่น่าพูดเลย วันนี้ผมก็จะมารีวิวฐานต่อนะครับจาก part ที่แล้วนั่นเอง part ที่แล้วก็คือเบื้องต้นเนาะพาดูรอบๆอ๋อต้นไม้งอก part นี้ผมก็ดัดแปลงฐานนะครับช่วงที่รอคุณตาลสร้างเกาะนี่ก็คือ ผมได้ทำเป็นบ้านต้นต้นไม้นะครับก็มีรหัสผ่านให้ด้วยแต่ผมจะไม่บอกนั่นเอง ก็ในบ้านต้นไม้ที่ผม modify ขึ้นมาเองก็จะมีห้องแบบเป็นห้องนอนส่วนตัวนะครับแล้วก็มีแบบอะไรนะ โต๊ะอ่านหนังสือนั่นเองผมโคตร high high class เลยทีเดียว ชั้นล่างก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่างอาบน้ำส่วนตัวนะครับสามารถฮิวเลือดได้ด้วยนั่นเอง โคตรจะแหลมเป็ดเลยทีเดียว อืมผมก็ดัดแปลงฐานนิดหน่อยนะครับ อ้าว ประตู ไม่ทำงาน
เริ่มกระตุกแล้ววะ
โอเคครับผมก็มีการดัดแปลงจาก part ที่แล้วนะครับถ้าย้อนดูจาก part แล้วผมก็มีการปูพื้นปูอะไรใหม่นิดนึงนิดนึง ส่วนของคุณตาลก็มีการดัดแปลงให้ขยายใหญ่ขึ้น มีอ่างอะไรอ่างแช่ส่วนตัวที่เป็นแบบอ่างแก้วนั่นเอง แล้วที่แปลกพิสดารกับ part แล้วก็คือหน้าฐานผมทำเป็น น้ำน้ำน้ำพุนะตาลเนาะ
ใช่
อืมเป็นน้ำพุนั่นเอง
น้ำพุแห่งความวัยเยาว์
วัยยาวความวายยาวควายยาวอะไรไหม โอเคครับผมก็ต่อเติมออกมาได้ไกลพอสมควรเลยทำแบบฐานนี้นั่นเอง มีการปลูกต้นกระบองเพชรอยู่ตรงนู้นด้วย จะเดินล่วงเหวไหมเนี่ย โอเคครับหน้าตาของสิ่งที่คุณตาลกำลังสร้างก็เป็นเกาะสกายเปียนะครับอยู่บนนั้นนั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้อีกกี่ปีจะเสร็จเหมือนกัน
อีกนานบอกเลยใช้โน้ตบุ๊กเล่นอีกนาน
คือคือคุณผู้ชมจะดูดีๆจะเห็นนะครับมันจะมีสองแง่งขึ้นไปใช่ไหมมีแง่งนี้กับแง่งนี้ใช่ไหมคือคุณตาลทำเสร็จแค่แง่งเดียวอีกแง่งหนึ่งคุณตาลยังไม่ได้ทำเลยทำไปนิดเดียวเองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเพิ่งทำเสร็จยังไปไม่ถึงครึ่งเลยดีกว่าตอนนี้
คือผมเป็นฝ่ายเตรียมอุปเอหินให้ให้คุณตานะผมเตรียมหิน เจ็ดพัน ก้อนให้เขาไปแล้ว คือวัตถุดิบวัตถุดิบส่วนใหญ่ผมเตรียมให้เขาหมดแล้วหน้าที่เขาก็คือ เอาไปจัดเรียงนั่นเองก็ ก็อยู่บนนั้นแล้วครับ เขาก็คงอยู่
พูดง่ายนะแต่แต่ลองคิดดูนะระดับ frame rate ก็เรียกว่าอะไรนะวิ่งอยู่สิบยี่สิบเฟรม คือแบบเป็นอะไรที่ยากมากเลย
ก็ปล่อยเขาอยู่บนนั้นต่อไปนะครับ เป็นเจ้าแห่งสกายเปียต่อไป โอเควันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับมีการ เล่นลุกลงลุกเล่นนิดนึง คุณผู้ชมมี
วันนี้ก็ วันนี้ก็จะมาบ่นดีกว่า
เออมาบ่นเออประมาณนั้น
บ่นบ่นให้ฟังว่าทำคอมมาแรงแต่เล่นเกมนี้ไม่เสถียร
ไม่เล่นเฮียเลยเลยจริงๆคือคุณผู้ชมที่ที่ที่เล่นเกมนี้ Creativerse เนี่ย แบบมีใครมีปัญหาอย่างนี้ไหมเราแบบพอมีวิธีแก้ไหมครับ ถ้ามีแล้วบอกผมได้เนี่ยโคตรจะ โคตรจะเป็นพระคุณเลย
บางทีอาจจะมีวิธีแก้เนาะแก้บั๊กทำวิธีแก้บั๊กแก้อะไรอะไรเงี้ย
เออ แบบแก้คงแก้โค้ดอะไรผมบ้างไหมอะไรเงี้ยผม คือผมก็คุณตาลโคตรเซ็งเลยคุณตาลใช้คอมวินอะไรนะวินคอมคอมในวินอะ
วินเจ็ด วินเจ็ด
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โน้ตบุ๊กไอ คอมตั้งอะ
ขอตั้งวินสิบสิบ
ส่วนผมใช้ แปดจุดหนึ่ง นะครับอืมมันแต่มันไม่ขึ้นอะไรเลยอะ
โน้ตบุ๊กใช้วินเจ็ดขึ้น แต่นี้คิดอยู่ว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับที่ Windows
อืมผมก็งงกับมันมากเลยอะ ใครถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีวิธีแก้นะครับก็ฝากฝากด้วยแล้วกัน ผมอยากจะช่วยคุณตาลเขาเหลือเกินดูเขาทรมานในการ ใส่บล็อก เจ็ดพัน บล็อกนั่นเอง
เจ็ดพัน นี่กูเพิ่งไปได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบล็อกขึ้นมาเติมให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีดีดีทำหน้าที่ดี
มีคุณมีคุณผู้ชมเข้ามาโนนะครับช่วงที่คุณตาลไม่อยู่ว่าคุณตาลเขาไปไหน ต้องแถลงไขไหมว่าคุณตาลไปไหน
ตกตกตก
อะไรวะ
ตกกระตุก อะไรนะบอกว่าอะไรนะอะไรกูไปไหนใช่ไหม
เออมีคนผู้ชมเขาเดาต่างๆนานาอะไรไปตุยตูดอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
เอ้ยไปตีกะหรี่
เฮ้ แง่ นั่นไง
ล้อเล่นล้อเล่นวันแม่วันแม่กลับบ้านกลับบ้าน
อ๋อมีบ้านให้กลับด้วย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้นอนข้างถนนสัตว์ ตอนนี้กูหาทางลงไม่เจอวะบ้านใหญ่เกิน กูสร้างเองแล้วกูหาทางลงไม่เจอ
เฮ้ยกู
ทางลงอยู่ไหนวะ
เอาของมาส่งแล้วนะ
ไหนว่าทางไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยหาตั้งนาน
ทางลง อะไรมึงเนี่ย
สร้างเองหลงเองอ่ะเอาดิ มีใครบ้านกูนะ
คนร้องก็มี โอเคครับช่วงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็คือพานี้ก็มาบ่นกันนิดหน่อย นั่นเอง
ครับ
อืม
ไม่มีเยอะเลย
เยอะละเยอะเลยว่างั้น โอเคครับ คุณตาลมีอะไรจะฝากถึงไหมครับ
อ๋อไม่มีนะครับผมเออเรื่องเรื่องเมาส์ว่าไอ้อะไรนะแจกแจกของแจกของก็ไปดูในเพจผมได้เลยตอนนี้ประกาศรอบสองไปแล้วเพราะว่ารอบแรกไม่มาตามที่กำหนด
รอบสอง
ก็เลยสละสิทธิ์ไปประกาศสละสิทธิ์ไป
รอบสองหรือรอบสาม
ทั้งสองและสามพอดีรอบสองไอ้นี่หารายชื่อคนที่ได้รางวัลเมาส์ไม่เจอใน YouTube ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์คอมเมนต์ใน YouTube อ่ะ ที่ผมให้ไปคอมเมนต์อ่ะหาไม่เจอผมก็ไม่รู้ว่า
เออ
เขาได้คอมเมนต์จริงหรือเปล่าหรือมายังไงอะไรยังไงเงี้ยผมก็เลยตัดสิทธิ์เข้าไป
เนาะสังงั้น โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นคำคำคำกลำชี้แจง
ช่วยไม่ได้ครับ
เป็นคำชี้แจงจากคุณตานะครับ ว่าประมาณนี้ เป็นท้ายคลิปแล้วกัน
ครับ
อืม โอเคครับ ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับคนที่ติดตาม channel ผมก็ต้องขอขอบคุณขอบใจ อย่างยิ่งนะครับ ที่ติดตามมากันตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตอนนี้ก็
เอ้าชิดไป
เหมือนเดิม ไม่มีอะไรต่าง โอเคครับ
ครับ
ก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ว่าคุณตาลจะ
อ่ะไม่ต่อ
หวังว่าคุณตาลมาใน part หน้าคุณตาลก็จะสร้างสกายเปียของเขาเสร็จนั่นเอง ครับ
กูว่าไม่ได้เสร็จนะ เล่นในโน้ตบุ๊กแบบนี้
แล้วผมจะรอดูนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ครับ